สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เข้าสู่พลังงานความรักคนโสดรายเดือนในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เรามีไพ่แบบโอ้โห อีกาพญายมมากันเลยนะคะ มากระเทาะนะคะ เข้าถึงจิตวิญญาณเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะว่ากันที่พลังงานความรักที่ว่า เกณฑ์รักเก่าราศีใดที่คุณอาจจะกำลังอยากจะรู้ความรู้สึกของเขา เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน สาม ราศีค่ะ และเกณฑ์รักใหม่นะคะ หก ราศีเด่นๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่เพื่อเป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะ วางไพ่เป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ฟังไว้พอเป็นพลังงานแนวทางเท่านั้นนะ มาแล้วนะคะกับชาวราศีกรกฎนะคะ กลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีกรกฎสามารถฟังไปด้วยกันได้นะคะ กับเรื่องราวดวงความรักรายเดือนในช่วงของมิถุนายน ต้องบอกแบบนี้ก่อนที่เราจะไปดูในกลุ่มของจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่นะคะ เกณฑ์ใดที่คุณอยากให้เกิดกับคุณนะคะ เราไปดูไพ่พื้นดวงกันก่อนนะคะ ตำแหน่งพื้นดวงของคุณนะ เป็นตำแหน่งที่จัดได้ว่าบุญกรรมค่ะ นั่นหมายถึงภพหรือว่าพื้นดวงของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ในด้านของความรัก คุณยังมีเรื่องราวความทรงจำกับอดีตความสัมพันธ์อยู่ นั่นหมายถึงใครที่ปรารถนาในความสัมพันธ์เก่าที่เคยจรจากกันไปแล้ว และอยากให้กลับมาก็อาจจะยังคงรู้สึก และยังอยากผูกพันกับรักเก่า เขาเรียกว่า วาสนายังไม่ขาดต่อกัน บุญกรรมยังไม่ขาดต่อกัน ก็มีเกณฑ์จะ ผ่านพบเพราะถ้าเราเป็นคู่กัน ถึงแม้เราจะเคยเลิกกันก็มีเกณฑ์กลับมา เชกเช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้าดวงของใครที่เป็นราศีกรกฎ ไม่มีเรื่องของรักเก่าเลย นั่นหมายถึงดวงของคุณจะมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่ที่พัดพรากจากกัน ไม่ใช่พบปัจจุบัน แต่อาจจะเป็นอดีตชาตินะ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ คือเราอาจจะตามหากันจนเจอในภพชาติปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงเรียกว่าเนื้อคู่นั่นเอง อ่ะ นั้นเท่ากับว่าชาวราศีกรกฎนะคะ มีแอบยิ้มเนาะ คำว่าเนื้อคู่ปรากฏในพื้นดวงของคุณ และปรากฏขึ้นในช่วงของเดือนมิถุนายนค่ะ เราไปว่ากันค่ะกับสามราศีคนรักเก่า ดูซิว่าความผูกพันนี้เขาจะเป็นคู่ของเราไหม ตรงกับใจของคุณหรือเปล่า สามราศีประกอบไปด้วย ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ เกณฑ์รักเก่าของคุณนะคะ เป็นเกณฑ์ความรักที่ เคยเลิกกันไปแล้ว อันนี้เราจะพูดถึงรักเก่าในสามราศีนี้ก่อนนะคะ นั่นหมายถึงคุณเคยเลิก เคยเลิกกันไปด้วยสถานะของคู่รักก็ตาม เลิกกันไปด้วยความรู้สึกของคู่ผัวตัวเมียก็ตามนะคะ เขาเรียกว่าในฐานะของสามีภรรยา ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบกันแล้ว บางคนก็แยกขาด บางคนก็ถึงขั้นอาจจะจดทะเบียนหย่ากันแล้วบางคนต่างคนต่างแยกการเลี้ยงดูบุตรไปแล้วนะคะ หรือคู่รักอาจต่างคนอาจต่างไปมีวิถีชีวิตของตัวเอง แต่บุญกุศลหนุนดวงชะตาทำให้คู่นี้ยังคงมีเหมือนกับว่าเป็นที่พักใจกันอยู่ คือเวลาที่มีความรู้สึกไม่สบายใจ มันจะมีมิติหนึ่งค่ะ ก็คือการเชื่อมโยง การพูดคุยนะคะ นั่นหมายถึงคู่ใดก็ตามที่ปรากฏในคลิปนี้และตรงราศี นั่นหมายถึงโอกาสในการกลับมาเป็นคนรักดังเดิมมีโอกาสเกิดขึ้น แต่คุณยังกับเขายังไม่ได้พัดพรากกัน เช่น ยังมีการคุยกันอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย นานๆทักที ถือว่านับค่ะ ถือว่ายังมีวาสนาต่อกัน หรือคุยกันนะคะ วันละครั้งนะ หรือสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งนะคะ คุยกันเรื่องสัพเพเหระ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ถามไถ่เรื่องงาน ถามไถ่เรื่องบุตร หรือว่าความสัมพันธ์อะไรก็ตาม ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์การพูดคุยไม่ได้ขาดจากกัน อันนี้เข้าเกณฑ์ของคลิปนี้แต่ถ้าคุณปรารถนาในรักเก่าแล้วรักนั้นไม่เคยติดต่อคุณเลย ไม่มีวี่แววใดๆเลย ไม่ส่งสัญญาณ ไม่ส่องคุณ ไม่เคยทักคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางออนไลน์ อันนี้ถือว่าจบ ไม่นับ ไม่ใช่เนื้อคู่ค่ะ ถือว่าไม่มีเกณฑ์ปฏิสัมพันธ์ ไม่เข้าเกณฑ์กับคลิปนี้ กับดวงชะตาในคลิปนี้อ่ะ ทีนี้เมื่อเราฟังมาถึงตรงนี้แล้ว นั่นหมายความว่าคนที่ อ่าบอกราศีรักเก่าไปแล้ว แล้วมีเกณฑ์ มี มีการพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์ มีโอกาสกลับมารักกัน เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ สอบถาม ติดตาม เป็นห่วงเป็นใย จากแต่ก่อนไม่เคยเป็นห่วงเท่านี้ ก็จะเป็นห่วงมากขึ้น เราก็รู้สึกคิดถึงเขาเช่นเดียวกัน อาจจะมีการนัดทานข้าวกันบ้าง เริ่มคุยกันตอนค่ำๆบ้างนะคะ ประหนึ่งเหมือนเราจีบกันใหม่ๆ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการกลับมา เวลาที่เขาทำงาน เขามีความเพลิดเพลิน คุณก็ไม่ได้ติดต่อเขา เขาไม่ได้ติดต่อคุณ แต่พอพ้นเวลางาน เขารีบกุรีกุจรโทรหาคุณ หรือคุยกันเพียงสั้นๆ ไม่ถึงหนึ่งนาที เป็นยังไงบ้าง คุณตอบโอเค โอเคนะ ไปทำงานนะถือว่าใช่ค่ะ ถือว่าใช่หมด ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังยื้ออยู่ เขาก็ยังมีใจอยู่ คุณยังมีเกณฑ์คุยกันอยู่ เขาก็มีการทักถามความเป็นห่วงเป็นใย คู่นี้มีเกณฑ์กลับมารักกันค่ะ ดีใจด้วยนะคะ กับชาวราศีกรกฎ เกณฑ์ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสกลับมารักกันกับสามราศีที่บอกไปและเป็นเกณฑ์คนรักเก่ายังไม่ขาดจากกันค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเหมือนเรามาเริ่มต้นจีบกันใหม่ๆค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานการโหยหาความคิดถึงที่ดีนะ ใครมีลูก ใครมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวเชื่อมโยงนะ ยิ่งดีใหญ่เลย หรือได้มีโอกาสไป ทานกาแฟเลี้ยงกาแฟกันเล็กๆน้อยๆ ไปเดินห้างกันเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเกิดปฏิสัมพันธ์ในอนาคต มีเกณฑ์กลับมารักกันดีใจด้วยค่ะ ไปเข้าสู่เกณฑ์ต่อไปนะคะ เราไปดูกันค่ะกับเรื่องราวเกณฑ์รักใหม่ เกณฑ์รักใหม่หกราศีอาจจะกำลังสื่อสารกับคุณคุยอยู่ หรืออาจจะเข้ามาในอนาคตนะคะ นั่นคือคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็มีพลังงานราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมด้วย เกณฑ์รักใหม่ตกฐานเนื้อคู่เช่นเดียวกัน แต่เป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ และคุณจะเข้าโหมดคล้ายกันเลยค่ะ คุยกันมีความสุข หายไปห่างไปทำใจกลับมาคุยกัน นั่นหมายถึงว่ากระบวนการของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณก็จะเริ่มต้น คุยหายคุยต่อเนื่องคุยรักพัฒนาเหมือนคู่รักใหม่ๆหมดเลยนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณน่ะอาจจะมาจากพลังงานที่เรียกว่าเขาก็สิ้นสุดความสัมพันธ์มา แต่คุณต้องดูดีๆ เพราะว่าคนที่เขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขากำลังสิ้นสุดความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงมีสองนัยยะค่ะ คือหนึ่ง ขาดจากความสัมพันธ์เดิมแล้ว หรือสอง กำลังอยู่ในช่วงคาบลูกคาบดอก จะเลิกก็ไม่เคลียร์ชัด หรือเลิกก็ยังมีการคุยกัน อันนี้คือเหตุผลที่คุณจะต้องมอง ไม่งั้นคุณจะกลายเป็น เขาเรียกว่าเป็น คือเราไม่ใช่ปัญหา เราไม่ใช่เหตุให้เขาทะเลาะกัน แต่มันจะมีการกล่าวถึงและอ้างถึงได้นะคะ แม้เมื่อเป็นเนื้อคู่กันทำไมไม่เจอกันง่ายๆ เขาเรียกว่าวิบากกรรมความสัมพันธ์ค่ะ บางคู่ก็เจอกันง่ายๆ บางคู่ก็เจอกันแบบมีอุบัติเหตุแห่งรักเป็นเรื่องปกติค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมาจากโลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์ในที่นี้รวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเว็บหาคู่ใดๆก็ตาม หรือการทักทาย การพูดคุย การมีปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมบนโลกออนไลน์ใดๆก็ตาม ช่องทางใดก็ตามนะคะ โซเชียลใดก็ตาม มีเกณฑ์นำพาให้คุณได้พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้กระทั่งการดิวงาน การคุยงาน การว่าจ้างนะคะ ผ่านโซเชียลหรือการโทรคุยก็มีผลให้คุณทั้งคู่ได้มีเกณฑ์พบปะกันสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกของคุณมีการคุยกันเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เกิดการตัดสินใจบ้าง ถามเพื่อนบ้านจะดีไหม คบกับเขาดีหรือเปล่า อยู่ดีๆคุยแล้วทำไมเขาหายไป มันจะเป็นอารมณ์ของความสับสน ย้ำคิดย้ำทำทั้งหมดค่ะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงแรกๆค่ะ ในการคุยเรื่องของความสัมพันธ์ออนไลน์นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เขาก็จะไม่ได้ เอ่อ เขากำลังเคลียร์ตัวเองดีกว่านะ แต่คุณน่ะจะมีตัวเลือกเข้ามาในดวงชะตาของคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถามว่าเป็นเกณฑ์ต้องเจอ เป็นเกณฑ์ต้องเรียนรู้ แต่เส้นทางความรักมองยังไม่เห็นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการ อ่า มองว่าเขาโอเค ดีกับเราหรือไม่ดีกับเรามากกว่านะคะและระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนซ่อนเงื่อนด้วย เราต้องดูดีๆนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของมาติดพันคุณ และคุณจะต้องดูดีๆด้วยนะ ถามว่าความรักครั้งนี้ดีไหม กับเกณฑ์รักใหม่ มองว่าเป็นการเรียนรู้ค่ะ ย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ เรายังคือเราก็ต่างที่มา เขาก็ต่างที่มา เราไม่ค่อยเชื่อใจเขา เขาก็เป็นแบบเรา ดังนั้นคือการเสาะแสวงหาความจริงของความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เขาพูดว่ารักก็ใช่ว่าต้องรีบเชื่อ เราพูดว่าชอบเขา เขาก็ใช่ว่าจะรีบเชื่อ ดังนั้นนะคะ เป็นช่วงของการลองความ ลองดูความรู้สึก ลองคุย ลองศึกษา แล้วก็ ให้คะแนนความสัมพันธ์สำหรับกันและกันมากกว่านะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าหน้าที่การงานเขาเป็นยังไง หน้าที่การงานคลิปพลังงานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเลย มีแต่ความรู้สึกของความอยากคุยกับเขา อยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร มีแต่ความเป็นโคนันทั้งนั้นเลย เป็นเหมือนบุตรฉาวิสัชนา เป็นยังไง ยังไง ยังไง มากกว่า หายไป เขาคุยไหม คุยคนเดียวหรือเปล่า ไปค้นประวัติเขา เขาพูดจริงไหม อารมณ์ประมาณนี้ทั้งหมด จึงไม่ได้เด่นเรื่องของอาชีพ แต่ว่ามันเด่นตรงที่ว่าจังหวะนี้คุณจะเนื้อหอม จะมีคนเข้ามาในดวงชะตา และคุณจะต้องเลือก และก็ต้องเลือกให้ถูก เพราะทุกคนที่ผ่านเข้ามาในเวลานี้มีชะตากรรมร่วมกัน คืออาจจะเคยมีปฏิสัมพันธ์กับคุณในภพชาติที่ก่อนมา รักกันหักสวาทกัน หรือว่ามีความสุขแบบใด ก็พอถึงเวลาพอมาเจอกันคุณก็ต้องเลือกค่ะ เสี่ยงทายพวงมาลัยแห่งรักกันแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ อย่าปิดกั้นตัวเองค่ะ เพราะความรักมาจากโลกออนไลน์ สามารถเปิดกว้างเป็น worldwide เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนไทยก็ดี อย่างไรก็ตามยังอยู่ในช่วงของการตัดสินค่ะ ไม่ได้มีการฟันธงว่าคุณจะเลือกใคร ก็ขอให้คุณเลือกคนที่ถูกใจและดีที่สุดสำหรับคุณก็แล้วกันนะคะ คุณเป็นผู้เลือกซะอย่างเนาะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีกรกฎค่ะ มีเหตุให้ต้องเจอความรัก มีเหตุให้ต้องเรียนรู้ค่ะ จากคนที่เคยเคยในอดีตและกับอดีตชาตินะคะ ส่วนใครไม่ค่อยเชื่อเรื่องของอดีตชาติข้ามผ่านไปได้เลย แต่เวลาที่คุณได้ยินคำโบราณที่ว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ทำบุญด้วยกันมาน้อยเลยปีชาตินี้เราเลยอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ปี บางทีมันก็มีคำเหล่านี้ทำให้เราคุ้นชินนะคะ เชื่อหรือฟังไว้บ้างก็ดีนะ ส่วนใครยังไม่เคยเจอพบเจอความรักแนะนำนะคะ ให้เลือกสีที่เหมาะสมกับตัวเองใส่แล้วจะได้เสริมสง่าราศีเสริมเสน่ห์ง่ายๆ แค่เปิดตู้ค่ะ ไม่ต้องไปดั้งด้นเดินทางไปขอพรที่ใด เอาตัวเรานี่แหละเป็นพรอันประเสริฐนะคะ สีมงคลของคุณในด้านของความรักสนับสนุนดวงความรัก ได้แก่สีทองนะคะ เฉดทองทั้งหมด เฉดแดงทั้งหมดเฉดเหลืองทั้งหมด เฉดส้มทั้งหมด เฉดเหล่านี้สวยงามมากๆ และอีกสีหนึ่งสุดท้ายค่ะ สีขาวค่ะ เออ นะ เป็นสีที่ดึงดูดความรักความสัมพันธ์ได้อย่างดี ไม่จำเป็นต้องใส่ทองทั้งตัวนะคะ เป็นลายเส้นนิดๆหน่อยๆ เป็นแถบ เป็นโบเล็กๆก็ถือว่าเสริมมงคลแล้วค่ะ คุณจะใส่สีอะไรก็ตาม แต่ต้องมีสีเหล่านี้ประดับประดาเอาไว้ในตัวสักเล็กน้อยนะคะ ส่วนใครอยากยังไม่เคยกดติดตามนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย เราจะมีการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็โหราศาสตร์ไทย รวมถึงมีการดูดวงแล้วก็เปิดสอนไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีจะมีทั้งไพ่ไรเดอร์เวทมาตรฐานหมอดูนะคะ เจ็ดสิบแปด ดอประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บาน และไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะนะคะ ผสม สิบสอง ภพเรือนชะตา รับรองว่าแม่นยำแน่นอน และกำลังจะเปิดนะคะ เร็วๆนี้ก็คือไพ่เกทาโร่ค่ะ มีคู่มือให้เรียบร้อยนะคะ แพนดอรัมแม้กระทั่งลูกดิ่งนะคะ ก็เปิดสอนเช่นเดียวกัน วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ